สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลุงป้าตายายลูกหลานเอาอาสู้ขู่ทุกคนครับ พบกันพี่น้องอยู่ทางบึงแก่นนคร ช่วงเวลา19 โมงพี่น้อง80 โมงเช้านะครับ เอาพี่น้องถือโอกาสลงคลิปของอาจารย์จ่าทั้งสระแก้ว แตกนะครับล่าสุดแตก61ได้อพี่น้องเด้อแตก61ตรงๆนะครับของอาจารย์จ่าทั้งสระแก้วเพิ่นให้16ออก61พี่น้องออกตัวกลับเพิ่นได้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนะครับแอดเว้าผิดเบอร์หนึ่งพี่น้องนะครับพร้อมกับเลขดับมากสำหรับงวดนี้ดับตัวใดมาเบิ่งมาชมน้ำกันได้อพี่น้องเด้อดับอยู่ได้อพี่น้องเลขเพิ่นดับอยู่นะครับงวดนี้ดับกะประมาณ5ตัวแล้วพี่น้องนะครับบ่หลายตัว ครับขอบพระคุณอาจารย์จาทั้งสระแก้วนะครับที่ส่งแนวทางมาให้ทางแอดทวีคนเดิมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับสำหรับงวดประจำวันที่17นะครับ17 มกราคม 2567 อาจารย์จาสระแก้วนะครับเพิ่นให้เด่น0กับ1ได้พี่น้องเด้อนี่คือหลักฐานเก่าเพิ่นพี่น้องเด่น0กับ1นะครับเข่าที่1661พี่น้องเพิ่นให้ที่16เลขออกที่61ได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์จาทางสระแก้ว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับเพิ่นส่งแนวทางมาให้ตั้งแต่บ้านคือกันพี่น้องนะครับสำหรับทางช่องเฮานะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะครับขอบคุณอาจารย์ทุกๆอาจารย์ที่เลงส่งตัวเลขมาให้สำหรับน้องมะลิพี่น้องว่าจะติดตามเมื่อวานนี่ยากน้ำโทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์จักว่าเป็นจังไดมื้อนี้ที่เขาล้านทางโทรศัพท์อีกรอบนึงพี่น้องไปให้ล้านเพิ่นเบิ่งให้นะครับโทรศัพท์บ่ดีพี่น้องนะครับเอา เพจกะเล่นบ่ได้พี่น้องนะครับ ไทยได้ตัว YouTube ช่วงนี้พี่น้องนะครับฝากพี่น้องทุกคู่ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกให้หลานอีกหน่อยทางอำเภอชุมแพพี่น้องนะครับเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กันใส่ผักใส่ดันให้นำเนี่ยพี่น้องช่องนี้น้อยผู้ติดตามกันน้อยพี่น้องว่าหลายคนแต่ว่าสิน้อยสิหลายก็ขอบพระคุณคือเก่านะครับขอบพระคุณอีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงลูกหลานตายายสุขุทุกคนที่เขามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ของลูกของหลานสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาพี่น้องนะครับเว้าหลายใจห่างนะครับได้เวลากันแล้วนะครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของอาจารย์จาสระแก้ว1 กุมภาพันธ์ 2567ผิดพี่น้องนะครับเมื่อวานนี้ วันที่17เพิ่นแตกที่61ได้พี่น้องเด้อนะครับ61เพิ่นให้ที่16เลยพี่น้องเพิ่นให้16เลขออกที่61พี่น้องเนาะ แอดก็ถือโอกาสถ่ายทำอยู่ทั้งบึงแก่นนครนะครับหลายๆคลิปนะครับพร้อมกันนะครับเพิ่นส่งมาให้ก็ถือโอกาสถ่ายทำบางนี้เสร็จแล้วเดินทางติดตามน้องมะลินางฟ้าน้อย2 ขวบ 8 เดือนพี่น้องบอกมาถูกมาแล้ว7 งวดซ้อน นะครับงวดนี้ที่แตกเป็นงวดที่9บอแตกงวดที่8บอรอเบิงรอชมน้ำกันให้กำลังแรงใจกันให้กำลังแรงใจน้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไปถึงพี่น้องสุขุทุนแกงข่าวนะครับแอดทวีคนเดิมมีแต่ช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมช่องเดียวพี่น้อง นะครับเอาอีกเมื่อกี้มือกี่เดือนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นหน้าแอดทวีคนเดิมนะครับเปิดเผยหน้าพร้อมแล้วก็ที่บอกพร้อมว่าผู้ใดดูดคลิปแน่จะเอาโชว์ให้เบิ้งเบิดพี่น้องนะครับช่องใดดูดคลิปแน่เพจใดดูดคลิปแน่ผมจะเอามาโปรโมทดูให้ภายในช่องพี่น้อง นะครับให้พี่น้องได้เบิ้งเบิดนะครับทุก ช่องนะครับที่ดูดคลิปไปนะครับเฮาได้ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเบิดพี่น้องนะครับทุกอันทุกอย่างนะครับเมื่อไหร่นะครับแอดทวีคนเดิมนะครับเปิดเผยตัวหน้าตัวตนแล้วก็ให้เห็นหน้านะครับพวกเจ้านี่ โอ้รู้สึกว่า ถ้าว่าข่อยเป็นพวกเจ้าเนี่ยข่อยอายพวกนี้พี่น้องข่อยบ่กล้าไปดูดคลิปผู้อื่นดอกนะครับพันบ่รับอนุญาตคนเขาเจ้าของเขาพี่น้องนะคือบ่มีปัญญานะครับเกิดเป็นคนมาแล้วบ่มีปัญญาก็คือตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่เพื่อจะได้เป็นคนมีปัญญานำเขานะครับก็สิบ่ได้มีปัญญานำเขาดอกพี่น้องพวกนี้มันเป็นโจรมิจฉาชีพ นะครับมันปัญญามันเก่งทางโกงทางเป็นโจรพี่น้อง มันบ่ได้เก่งทางฉลาดหาเงินแบบ สุจริตได้พี่น้องนะครับมันฉลาดแบบโกงแบบโจรนะครับโดยดูดคลิปของคนอื่นไปลงเป็นของเจ้าของนะครับนอนอยู่บ้านเอาพัดลมเตะอีปือปือมันนะครับแล้วก็มันดูดคลิปเขาไปพี่น้องนะครับสัวซ้ำว่าง่ายๆชิงหมามาเกิดพี่น้องเป็ดไล่ต้นโพนะครับนี่ว่าง่ายๆนี่เขาด่าปันนี่นี่นะครับตายบ่ได้ผุดได้เกิดพี่น้องนะครับสาธุสาธุขอให้มันจิบหายไว้บอดพวกที่ ทำนาบนหลังคนพี่น้องนะครับเอาด่ามันโหลดพี่น้อง มันเป็นช่องเฮามีสิทธิ์ด่าได้นะครับเป็นคลิปเฮามีสิทธิ์เว้าได้นะครับ สิบ่ให้ผมเว้าบ่ได้เด้พี่ FC คนหนึ่งมาว่าอย่าไปด่ามันสันว่าว้าย เจ้าที่ไดบูมมันน่ะพี่น้องอาจจะเป็นคนที่มาคอมเมนต์บอกอย่าด่ามันนี่แหละพี่น้องดูคลิปแล้วเพราะว่าเขามาดูข้อมูลเฮานะครับมาติดตามเฮานะเพราะเฮาลงคลิปไปพอ2 นาทีมันก็ดูดไปปั๊บทันทีนะพี่น้อง นะครับเว้าสู่กันฟังนะครับทวีคนเดิมมีแต่ช่องทาง YouTube ไม่มีเพจไม่มีไลน์กลุ่มแต่พี่น้องด้วยแกงสุขุดก้นนะครับอยากติดตามให้มาติดตามทาง YouTube ทวีคนเดิมอยากติดตามน้องมะลิอาจารย์โกยให้มาติดตามทางช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมช่องเดียวพ่อนะครับมันดูดคลิปไปแล้วมันก็ไปปรับแต่งเสียงแหลมๆน้อยๆนะครับเนี่ยนะบักอับปีพี่น้องบักซี่กระบาลพี่น้องบักจังไร นะครับพี่น้องอย่าไปติดตามมันให้มันได้เงินได้พี่น้องนะครับด่ามันเติมรวดพี่น้องนะครับบักอับปีบักซี่กระบาลบักจังไรบักไฟใหม่บักเป็ดไล่ต้นโพดนะพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งกันเว้าเมื่อยแล้วล่ะด่าคนเมื่อยแล้วนะครับด่างได้ก็ภาษาใจพี่น้องจับข้อเสียมาทังเอาคนละพี่น้อง นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567แล้วอาจารย์จาทางสระแก้วนะครับแตกที่61นะครับงวดนี้เพิ่นให้บนนะครับบนล่างก็คือ2กับ3ได้พี่น้องเด้อตัวเด่นของเพิ่นนะครับ3ตัวตรงนะครับก็คือ728 728 738 738แล้ว2ตัวคือ28 29 38 39 81 86เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขดับเพิ่นพี่น้องเพิ่นฝากมานำเลขดับงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อดิดับ4 5 3 6 7 2 1 8 0 9นี่พี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่นเก้าแห้ง09ซื้อกันอุตลุดนะครับผู้บลูอีหนูอีเน่ก็อัดเอาตะเพื่อตะเพื่อ09พี่น้องตึกเลขดับของอาจารย์จาพี่น้องดับอยู่นะครับเนาะ เอางวดนี้เพิ่นดับ78ได้พี่น้องเด้อสลับหลัก8เอามาแล้วเลขดังก็คือ8ละพี่น้องนะครับเลขดังงวดนี้มา8นะครับอาจารย์ใดก็มี8ละพี่น้องงวดเด้เอาดับ78เด้อนะครับลงทุนหน่อย78นะครับ96ก็ดับ05ก็ดับ14ก็ดับ23ก็ดับได้พี่น้องเด้อเอาบ่มักนะครับอย่าไปซื้อหลายพี่น้องนะครับสำหรับเลขดับเพิ่นดับอยู่ทุกงวดดับอยู่ทุกงวดได้พี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟัง นะครับเพื่อพี่น้องจะได้ลงทุนหน่อยสำหรับแนวทางของอาจารย์จาทางสระแก้วนะครับก่อนที่จบคลิปขอบพระคุณอาจารย์จาทางสระแก้วนะครับในงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ส่งแนวทางมาให้ก็คือดิน2กับดิน3ในงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดล่าสุดเพิ่นให้16ออก61เข้าตรงๆพี่น้องนะครับเอาสำหรับงวดนี้สิแตกบ่แตกสิปังบ่ปังรอเบิ่งรอชมผลงานนำกันพี่น้องนะครับ เอามาค่อยจัดล่ะพี่น้อง บ่มักเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอ ผมทวีคนเดิมเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง นะครับเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศมักคอยเข้ามาเบิ่งนะครับบ่ถูกอกถูกใจบ่ถูกตาก็เลี่ยนผ่านนะครับเบิ่งแล้ว อย่ามาคอมเมนต์ด่ากันนะครับบ่มีผู้ใดที่สามารถรู้ได้คือกัน นะครับว่าเลขจะออกตัวใดนะครับอาจารย์เพิ่นให้มากก็เป็นแนวทาง เป็นเพียงคำนวณสูตรคำนวณเพียงเท่านั้น นะครับ พี่น้องนะครับบ่มักก็เลี่ยนผ่านเท่านั้นก็พอนะครับอย่าให้เว้าหลายพี่น้องนะบางคนบ่มักมันได้ก็เบิ่งคลิปผมจนจบพุ่นนี้พี่น้องเบิ่งไปน้ำเบะปากซ้ายเบะฝั่งขวาเบะฝั่งซ้ายเบะฝั่งขวาเบะไปงอนต่อเบะมาพูดตีนนะครับเกิดชาติหน้ามันจะเป็นคนปากเบี้ยวพี่น้องนะครับคนผู้นี้นี่ขนาดบ่มักคลิปเฮาเด้พี่น้อง มาดูคลิปผมจนจบจบแล้วคอมเมนต์มาว่าเฮาพร้อมพี่น้องนะครับถ้าดูไม่จบจ้างก็บ่คอมเมนต์ด่าเฮาได้พี่น้องมันต้องเบิ่งให้มันจบแล้วก็คอมเมนต์ว่าเฮานั่นแหละคือเปรตพี่น้องเปรตไล่ต้นโพ นะครับ เปรตคนที่บ่มีสมอง คนที่บ่มีความคิด คนเขาเรียนจบสูง เขาจะเว้าจังใดเขาก็บ่สนใจคนหรอกพี่น้อง อยู่ไผอยู่มัน หากินไผกินมัน ผมนี่บ่ได้ไปชิง บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดนะครับ มีผมก็ลงคลิป บ่มีผมก็บ่ลงนะครับ หาเองด้วยลำแข้งเจ้าของ บ่มีก็บ่กิน บ่มีก็บ่ขอคนกินพี่น้องนะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนนะครับ ฮักกันแพงกัน ผมทวีคนเดิมขอยุติคลิปของอาจารย์จาทางสระแก้ว ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาคอยไปจับจองซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ช่องทางเฮาสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาเบิ่ง ขอบพระคุณเอฟซีทั้งไกลทั้งไกลที่เข้ามาชม ขอบพระคุณลูกหลานทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามากดติดตามนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางสารคาม ทางสกล ทางอุดร ทั่วฟ้าเมืองไทย ขาดบ่ได้ก็ขอบพระคุณอาจารย์จานะครับ ทางสระแก้ว ที่ส่งแนวทางมาให้ในครั้งนี้นะครับ ขอให้อาจารย์อายุมั่นขวัญยืน รวมถึงเอฟซีของทวีคนเดิม อายุมั่นขวัญยืนนะครับ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดมาเบียน อย่ามาใกล้มากาย เงินทองไหลมาเทมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กระเป๋าตุงๆ กินยาบกจุกก็อย่าได้ลงพี่น้อง ฮักกันแพงกัน สำหรับคลิปนี้ ผมทวีคนเดิมอำลาพาจากพี่จากน้อง สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ